Oh man, no ho. Oh man, no ho. Oh man, no ho. Oh man, no ho.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันในเกม Ragnarok X Next Generation อีกครั้งนะคะ วันนี้ฝุ่นจะมาบอกข้อควรรู้ก่อนไปล่าบอส MVP แล้วก็มินิบอสกันค่ะ เนื่องจากหลายๆคนประสบปัญหาจิ้มบอสไม่ทันเก็บ quest ไม่เสร็จสักที คลิปนี้ก็เลยจะมาแชร์ข้อมูลเพื่อเตรียมตัวก่อนไปล่าบอสกันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากอย่างแรกนะคะ การดูตารางบอสค่ะ ก็ให้เรากดไปที่หน้า MVP ค่ะ ตารางนะคะก็จะแบ่งเป็นหน้าตาราง MVP ตามนี้นะคะ แล้วก็ตารางมินิตามนี้ค่ะ เป็นมินิบอสนะคะ รวมไปถึงบอส Abyss ที่อยู่ใน Abyssal Arcade นะคะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย บอส Abyssal Arcade นะคะ ก็คือจะอยู่ใต้บ้าน ซึ่งมีสิทธิ์ตีได้เฉพาะกิลด์ที่ครอบครองบ้านนั่นเองค่ะ ทีนี้เรากลับมาดูที่ตารางปกตินะคะ ซึ่งโดยตามปกติเวลาเกิดของ MVP จะนับเป็น 2 ชั่วโมงจากการตายครั้งล่าสุด ส่วนมินิก็คือ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ซึ่งเรานะคะจะไม่สามารถระบุเวลาตายตัวได้ แต่ว่าดูได้จากกระดานบอสนั่นเองค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ในนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าค่อนข้างนานใช่ไหม ใกล้เวลาแล้ว แล้วก็กำลังจะ refresh ค่ะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาก็คือการค่อนข้างนานเนี่ย มันก็หมายถึงว่าบอสเพิ่งจะตายไปนะคะ ใกล้เวลาก็คือใกล้เวลาเกิดนั่นแหละค่ะ กำลังจะ refresh นั่นเอง ส่วนการที่บอกว่ากำลังจะ refresh เนี่ย ก็คือว่าใกล้จะเกิดรอประกาศนะคะ ซึ่งทางนี้เราจะดูแค่ตารางบอสไม่พอค่ะทุกคน เพราะว่าต้องดูประกาศหน้าโลกด้วย ก็จะเป็นประกาศที่วิ่งตัววิ่งอยู่ข้างบนอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าบอสประกาศแล้ว ก็ให้เราไปยืนรอที่ map นั้นๆ พร้อมคอยเปิดดูตารางเรื่อยๆว่าบอสเกิดหรือยัง เพราะว่ามันก็ควรที่จะดูอยู่ตลอดนะคะ มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนลืมจนพลาดไม่ได้ตีบอสนะคะ การที่คุณไม่ดูตารางบอสเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มาพอดีเลย ก็คือ Doppel กำลังจะ refresh ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนเห็นประกาศตามนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้วิ่งไปที่ map ที่บอสจะเกิดได้เลยค่ะทุกคน map ที่ตามที่ประกาศเขาบอกนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือการดูตารางบอสคร่าวๆนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วหลังจากที่บอสปรากฏเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นเป็นข้อความสีเขียวตามนี้ นั่นก็คือการที่ว่าบอสเกิดแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถวิ่งหาบอสใน map นั้นได้เลย ซึ่งบอสก็จะสุ่มเกิดใน map นั้นๆ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือบอสจะเกิดที่ channel 1 channel เดียวนะคะ ทุกคน ถ้าไปผิด channel ก็คือหาบอสไม่เจอนะคะ อย่างต่อมานะคะ ซึ่งนอกเหนือจากบอสตามตารางปกติที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะมีบอสตามกิจกรรมต่างๆ ซึ่งบอสเหล่านั้นนะคะ มันก็จะเพิ่มเข้ามาบนหัวตารางบอส ซึ่งเราก็ดูการเกิดตามตารางปกติได้เลย ส่วนเกณฑ์การ drop ของต่างๆก็อาจจะแล้วแต่กิจกรรมนั้นๆนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ยังมีบอสพิเศษที่จะสุ่มวันมา นั่นก็คือบอสวอยหรือว่าบอสหมอกนั่นเองค่ะทุกคน บอสหมอกก็คือบอสที่จะเกิดจากบอสหลักตามตาราง มันจะโชว์ข้อความสีม่วงๆตามรูปนี้นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่วันอีกว่าเขาจะมาเป็นบอสตัวไหน นอกจากวันที่บอสหมอกจะมาแล้วนะคะ เวลาก็สุ่มด้วย บางวันก็มาเร็วมาดึก แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตก็จะมาช่วงหลัง 5-6 โมงเป็นต้นไปนะคะ หรือบางวันก็มาดึกแบบ 2-3 ทุ่มก็มี อย่างของคลิปนี้นะคะที่ตัดมาให้ดูเนี่ยก็คือเป็นของบอส Doppelganger นั่นเองค่ะ ซึ่งโดยบอสหมอกตามปกติเมื่อถูกตีไปครึ่งหลอดนะคะ เขาจะเรียกบอสในดันสุ่มมา1ตัว เราก็ควรที่จะตีทั้ง2ตัวนะคะ เพราะว่ามันจะได้มีโอกาส drop ลุ้นของทั้ง2ตัวนั่นเอง ซึ่งในช่วงเวลาที่เป็นหมอกจะมีเวลา 4 ชั่วโมงนับจากที่ประกาศสภาพอากาศหมอก การ์ดทุกใบที่ drop จากบอสทุกตัวในช่วงหมอกนะคะ จะนับเป็นการ์ดหมอกหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเก็บโควต้าเอาไว้ไปลุ้นของในช่วงบอสหมอกกันด้วยนะคะ อย่างต่อมาค่ะ เกี่ยวกับจุดที่บอสปรากฏหรือว่า map ที่บอสเกิดนะคะ ต่อเนื่องจากข้อแรกเลย ถ้ามีประกาศบอสกำลังจะ refresh หน้าโลกแล้ว ก็ให้เราไปรอ map ที่บอสจะเกิด ซึ่งสามารถดูได้จากหน้าตารางบอสเลยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ Peony ใช่ไหมคะ มันก็จะมีจุดบอกอยู่คำอธิบายของบอสนะคะเนี่ยที่มันจะเป็นข้อความสีแดงๆ เขาก็จะบอกว่าจุดที่ปรากฏก็คือ map Songgrad Desert Channel 1 อย่าลืมนะคะ Channel 1 ค่ะ บอสเกิดเฉพาะ Channel 1 เท่านั้นนะคะ ไปหาบอสแล้วก็อย่าลืมย้ายแนวกันด้วยนะคะทุกคน เป็นข้อสำคัญเลย บางทีเราก็เคยเป็นนะคะ วิ่งหาไปเถอะ แต่อยู่ผิดแนว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปถึง map แล้วอย่างแรกที่ควรจะต้องทำเลยก็คือย้ายตัวเองไปอยู่ที่แนว1นั่นเองค่ะ ส่วน map ต่างๆนะคะ จากตัวอื่นๆก็สามารถกดดูได้เลยอย่างตอนนี้นะคะ ตัวฝุ่นเนี่ย ฟาร์มอยู่ที่ Time Holder <laughs> map Time Holder นะคะ มันก็คือจุดที่ปรากฏอยู่ที่ Nightmare Clock Tower Channel 1 นั่นเอง เราก็ มาที่ World Map แล้วก็กดดูแสดงถ้ำ แล้วก็เลือกอันนี้ บอสก็จะอยู่ map นี้นะคะ แล้วก็เดินมาได้เลยค่ะ ตามนี้เองค่ะทุกคนข้อนี้ง่ายมากๆ แต่ก็ข้อสำคัญคืออย่าลืมย้ายแนว1เหมือนเดิมนะคะ อย่างต่อมานะคะ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตำแหน่งตัวเลขใน map หลายๆคนที่เข้าไปปาร์ตี้ล่าบอสมักจะประสบปัญหาตัวเลขคืออะไรอ่ะ การพิมพ์เลข 1 1 1 1 2 2 2 3 3 3 มันหมายความว่ายังไง ซึ่งตัวเลขเหล่านี้นะคะ หลักๆเลยก็คือเป็นตำแหน่งของคนที่เจอบอสนั่นเองค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเลขตัวนั้นคือส่วนไหนของ map ซึ่งมันเปรียบเทียบได้ง่ายๆเลยนะคะทุกคน เปิด map ขึ้นมา แล้วคุณก็เอาคีย์บอร์ดของคุณนะคะ ยกมาทาบเลยค่ะ ตรง numpad ที่เป็นตัวเลขค่ะ ซึ่งก็ตามรูปนี้เลยนะคะ อันนี้ฝุ่นทำรูปมาให้ดู ก็คือดูง่ายๆตามนี้ตามเลขเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่เจอว่าบอสเกิดตรงไหนก็พิมพ์ในแชทได้เลยว่า สมมติมันเกิดซ้ายล่างใช่ปะ ก็กดเลข1111เลย นั่นก็คือการเจอบอสแล้ว ระบุตำแหน่งไปด้วยก็พิมพ์ฝัดข้อความไปยาวๆนะคะ เจอขวาบนสุดก็เลข9ก็พิมพ์ไปค่ะ หรือบางทีก็มีแบบเจอไป4ไป5ก็คือตรงซ้ายกลางกับตรงกลางนะคะ ระหว่างกลางนั่นเอง ก็ลองดูค่ะ เวลาไปล่าบอสก็ลองใช้ดูนะคะ ลองจำตัวเลขกันดู ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีคนที่บอกสลับตำแหน่งกันบ้างแหละ เดี๋ยวทุกคนก็ชินนะคะ ยังไงก็ลองไปจำตัวเลขแล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูได้ค่ะ มาถึงอย่างสุดท้ายค่ะทุกคน นั่นก็คือโควต้ารางวัลเข้าร่วมต่างๆ ก็จะดูได้จากตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปที่ดูจำนวนครั้งค่ะ เขาก็จะบอกว่าวันนี้คุณเหลือรางวัลอะไรบ้าง ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ อย่างแรกเลยก็คือรางวัลแรก็คือการ drop ของทองต่างๆค่ะ ที่มันจะโชว์ขึ้นข้างล่างเวลาตีบอสตายนะคะ ซึ่งรางวัล rare เนี่ย นอกจากของทองต่างๆที่ drop จากบอสแล้วนะคะ มันก็จะหมายถึงเศษจิ๊กซอว์ด้วย ถ้าสมมติว่าเราตีบอสตัวนี้เสร็จแล้วอ่ะ เราได้เศษจิ๊กซอว์นั่นก็หมายถึงว่าคุณลดไปแล้วนะ1อย่างของฝุ่นที่โชว์อยู่วันนี้คือยังไม่ได้ไปล่าบอสนะคะ รางวัลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยยังไม่ได้ลดจำนวนไป อันนี้ก็กดให้ดูนะคะว่าเนี่ยมันโชว์ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย อย่างเพนหวานร้อยอ่ะ ก็ได้ไปแล้วนะคะ โควต้ารางวัลแรคุณลดไปแล้ว1อันเป็นต้นค่ะ ซึ่งโดยรางวัลแรของ MVP กับมินินะคะ เขาก็จะแยกกันอย่างละ3โควต้าค่ะ เราก็กดเข้าไปดูได้ มินิก็จะแยกกันไปนะคะ ซึ่งวันหนึ่งก็เท่ากับว่าเราจะมีทั้งหมด6โควต้านั่นเองค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราได้6โควต้า คือได้6เศษจิ๊กซอว์สมมุตินะ ในวันนั้นก็คือโควต้าคุณหมดแล้วนะคะ พักไปบอทนอนได้ค่ะ โอเค มาดูอย่างที่2นะคะ รางวัลอันดับ damage ค่ะ อันนี้จะได้เป็นเหรียญ MVP กับมินิเรียงตามอันดับ damage จากตารางของบอสตัวนั้นๆนะคะ ก็ไล่ตามมาเป็นอันดับที่1 3 เหรียญ 2 2 เหรียญ 3 1 เหรียญนั่นเองค่ะ อย่างต่อมานะคะ อย่างที่3 รางวัลดาบสุดท้าย ก็คือคนที่ได้ MVP หรือว่าดาบสุดท้ายของบอสตัวนั้นๆ ก็จะได้เป็นเหรียญ MVP หรือมินิครั้งละ3เหรียญตามที่ไปตีตัวนั้นๆนั่นเองค่ะ และอย่างที่4นะคะ รางวัลดาบแรกก็คือคนที่เปิดบอสคนแรกนั่นเอง ใครที่เจอบอสคนแรกนะคะ ก็จะได้เหรียญนั้นๆไปอย่างละ2เหรียญค่ะสำหรับดาบแรก แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ รางวัลเข้าร่วมก็คือการที่เราไปจิ้มบอสนะคะ แล้วก็ได้เหรียญมาจากการไปจิ้มนั่นแหละค่ะซึ่งทุกคนก็จะเห็นนะคะ แต่ว่าแต่ละรางวัลเนี่ยมันจะนับรางวัลแต่ละหมวดรวม6โควต้าต่อวัน ก็แบ่งไปเป็น MVP 3 มินิ 3 นั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะเก็บสะสมเหรียญก็มาจิ้มเอารางวัลเข้าร่วมได้ แค่นี้ก็ได้เหรียญไปแล้วค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการล่าบอสที่ทุกคนควรจะรู้เอาไว้ค่ะ นอกเหนือจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้กล่าวกันไปแล้วนะคะ ฝุ่นก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆในการล่าบอสมาฝากให้เพื่อนๆกันด้วย ข้อแรกนะคะ การวาร์ปโลกค่ะ นี่นะคะ World Map แล้วก็เปิดเข้าไปใช่ไหมทุกคนมีอยู่แล้วแหละที่ไปทำ quest คาฟ้าแล้วได้ World Map มานะคะ นั่นก็คือการวาร์ปอันนี้ สิ่งนี้นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก เพราะว่าเผื่อเอาไว้ในกรณีที่บอสเกิดพร้อมกันหลายๆตัว ก็สามารถกระโดดวาร์ปข้าม map ไปได้เลยนะคะ อย่างต่อมาค่ะ ก็คือ วาร์ปคู่รักนะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ใครที่จะไปล่าบอสเนี่ย คู่รักหรือว่าคู่แต่งงานนะคะ ช่วยได้เยอะมาก ก็เหมือนกับว่าเราจะมีวาร์ปโลกเพิ่มมาอีก รวมไปถึง skill ชุบคู่ต่างๆนะคะ ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคน นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็ควรที่จะพก wing B wing ยาปั๊มดอกครึ่งดอกเต็มยาแก้สถานะต่างๆ เอาไว้เผื่อกดฉุกเฉินด้วย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งพื้นฐานที่ห้ามลืมเลยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ การล่าบอสจะสนุกมากยิ่งขึ้นเมื่อเราไปล่ากันเป็นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะทุกคน เอาเป็นว่าข้อมูลทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังเตรียมตัวจะไปล่าบอสนะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนดูมาจนจบเลย เป็นกำลังใจให้ฝุ่นได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ล่าบอสกันให้สนุกนะคะทุกคน บ๊ายบาย